อำเภอชานุมานจัดกิจกรรมปั่นชมเมืองเล่าเรื่องชานุมานเทือที่ 12 ส่งเสริมการท่องเที่ยวและเพื่อสุขภาพที่ดี มีนักปั่นจากหลายพื้นที่ร่วมกิจกรรมกันอย่างคึกคักครับ อยู่ที่โรงเรียนชานุมานวิทยาคมอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญ นายเสนีสมเขียวหวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานเปิดกิจกรรมปั่นชมเมืองเล่าเรื่องชานุมานเทือที่ 12 ครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งในงานประเพณีแห่ยักษ์ขู่จังหวัดอำนาจเจริญ ประจำปี 2568 มีหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชน และก็นักกีฬาปั่นจักรยานเทิงในจังหวัดและก็ต่างจังหวัดเข้าร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานในเทือนี้ครับ เพื่อชมวิถีชีวิตความงดงามของอำเภอชานุมาน ได้ไหว้พระทำบุญ ชมความงดงามทางธรรมชาติเกาะแก่งที่สวยงามตามลำน้ำโขงอำเภอชานุมาน นอกจากนี้ครับก่อนพิธีเปิดงานน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนชานุมานวิทยาคมก็ร่วมแสดงต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างสวยงามและก็อบอุ่นครับ
ซึ่งการจัดงานเทื่อนี้นะคะอำเภอชานุมานได้ร่วมกับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอำนาจเจริญ ชมรมปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพเสือยักษ์คุชานุมานและโรงเรียนชานุมานวิทยาคมดำเนินการจัดกิจกรรมปั่นจักรยานชมเมืองเล่าเรื่องชานุมานเทื่อที่ 12 ประจำปี 2568 ในงานประเพณีหนึ่งเดียวในโลกยักษ์คุจังหวัดอำนาจเจริญ 2568 เส้นทางปั่นนะคะเพิ่นกสิปั่นไปแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ภายในอำเภอชานุมาน และก็มีกิจกรรมภายในงานก็คือการปั่นชมแก่งแวะทำบุญตามเส้นทางผ่านแหล่งท่องเที่ยวนะคะ วัดเขาคีรีวงกต วัดภูหินเหล็กไฟ แก่งบุงเขียว สัมผัสบรรยากาศวิถีชุมชน ชมธรรมชาติ ร่วมระยะทางกว่า 70 กิโลเมตรค่ะ มีผู้สมัครเข้าร่วมกิจกรรมทั้งเบิด 377 คน ส่งเสริมการออกกำลังกายและการนันทนาการให้กับเยาวชนและประชาชน จังหวัดอำนาจเจริญ และการส่งเสริมประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยว กิจกรรมด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมค่ะ นี่แหละค่ะได้เทิงสุขภาพได้ไปส่งเสริมการท่องเที่ยวพร้อม
ครับ
70 กิโลค่ะพี่ตั้ม
โอ้70 กิโล
ได้บ่ ประมาณจักชั่วโมงค่ะ
ได้อยู่ครับได้ครับ 70 กิโลนี่ก็น่าสิประมาณ2 ชั่วโมงได้
โอ้
ครับ
แสดงว่าต้องปั่นเร็วต้องแข็งแรงนะคะ
ครับผม